สวัสดีค่ะเจอกับมาดามริชเหมือนเดิมเหมือนเคยที่ช่องมาดามริชนะคะแล้ววันนี้มาดามมากับเกมสาวถ้ำนะคะขุมทรัพย์แห่งแอชแท็กค่ะมาเริ่มกันเลยดีกว่าอ่ะอย่าลืมนะคะเห็นทุนแล้วพิมพ์99สาธุด้วยแล้วกัน <laughs> มาดามลองเล่นนะทุกคนนะมาเริ่มเกมกันเลยดีกว่าวันนี้พกทุนมาที่99 บาททุกคนจ๋าโอ้ยเลขงามยามดีไม่ใช่เลขงามยามดีนะคะนี่คือเลขงามยามดีเดี๋ยวเริ่ม bet กันที่5 บาทเลย เปิด auto ด้วยเปิดเทอร์โบเรียบร้อยไปเลยจ้าโอ้เปิดมาหน้าเขียวสวยมาก4 บาท โอ้โห ไหลก็สวยนะโอ้โหช็อตนี้16 บาทเฮ้ย bet 5แล้วไหลแบบนี้โอ้โหหน้าเขียวแตกสวยมากเอาดิเอาดิมีชมพูไหลต่อป้าจ้าช็อตนี้เรียบร้อยเฮ้ย 2,700 เลยเหรอ เรียบร้อย 2,849 บาท 50 สตางค์นะคะคำเตือนน้องๆหนูๆอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะหรือว่าท่านใดเนี่ยที่ประสบปัญหาทางด้านการเงินไม่ควรเล่นตามมาดามเด้อดูมาดามเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะ มายังไง เฮ้ยมันปังนะแม่นะ bet 5 บาทเนี่ยไม่ได้กิ๊กก๊อกธรรมดานะแม่นะโอ้ยสวยเวอร์หน้าทองเรียบร้อยช็อตดี90 บาทโอ้ยเป็นช็อตที่เข้ายากนะทุกคนตัวแพงเดี๋ยวเนี่ย ว้าวไม่ได้ว้าวไม่ได้ โอ้โห เรียบร้อย202 บาทเดี๋ยวปล่อยไหลให้หมด3หมุนนี้ละกันเดี๋ยวมาดามปรับ bet ให้นะจ๊ะนะจ๊ะ โอ้โห โอ้ยโอ้ย ทุกคนหมดไปแล้วนะมาเดี๋ยวมาดามปรับ bet ให้ดีกว่า 3,000 bet 50ได้อยู่เด้อ ไม่ได้น่ากลัวมากมาดามจิ้มให้เองเลยละกัน โอ้โห เฮ้ย ทุกคนทำไม free game มันไม่เข้าเลยวะเดี๋ยวนี้ มันเงียบไปเนาะ1,200 บาท ซื้อ feature 50 บาทไปละ นี่นะ เรียบร้อย scatter จอดจ่อรอแบบนี้10หมุนมาเลย10หมุนนี้นะคะภาวนาสาธุ สาธุ99 ขอให้แตกขอให้ได้ขอให้โดน เอาดิหน้าฟ้าแตกบ้านรอบนี้อุ้ยเสียดายทำไมไม่ไหลนะ เอาอย่าบอกว่าฟรีในฟรีนะมีสิทธินะจอดไม่จอดจอดไม่จอดโอ้โหเรียบร้อยเฮ้ย ช่วงนี้แบบ มันฟรีในฟรีบ่อยจังเลยวะ มาดิ17หมุน สู้เขาโลก540 บาทเฮ้ยคิวไหลต่ออย่างสวยอะ45 บาทนี่แหละนี่แหละ บอกแล้วไงอยากให้ได้ไหลเค400 1,045 บาทมา อุ้ย bet 50ไม่ธรรมดานะแม่นะ ซื้อ feature รอบนี้ก็ไม่ธรรมดานะเอามา มันน่าจะได้ทุนคืนแหละทุกคนละก็น่าจะเป็นกำไรด้วย เพราะว่าสาธุ99เรียบร้อยแล้วนะ เกี่ยวไหม เกี่ยวแหละสายมูเขาก็ต้องเกี่ยวทั้งหมดนั่นแหละมาเคไหลสวยมาก960เฮ้ยวาย3ตัวจ่อแบบนี้โอ้โหทุกคนเสียดายถ้าแตกวายช็อตนี้นะ มีร้อง โห หวังน้ำบ่อหน้าแล้วกันมา scatter มาจ่อหลายรอบแล้วจะมาอีกปะเนี่ยฟรีในฟรีในฟรีอย่างเงี้ยหรอ โหดเกินถ้าเข้าจริงอะ เฮ้ยอีก7หมุน จอดไม่จอดณจุดนี้ ไม่ใช่ป้ายรถเมล์ก็จอดได้นะสาวมาเลย โอ้โห เรียบร้อยเฮ้ยจังหวะนี้มันคูณ28แล้วนะเอามาดิเลยอีก5หมุน ทุกคนว่ามันมีสิทธิ์ถึงหมื่นป่ะ อ้าวอย่าบอกว่า scatter อีกนะ ฟรีในฟรีในฟรีเหรอ จริงปะเนี่ย เฮ้ยเรียบร้อยโอ้โห โอ้โหโคตรโหด1 ใน 100 1 ในล้านเอาดิกูขิงเลยครับช็อตนี้ ใครบอกฟรีในฟรี1 ในล้านกูขิงเลย1 ใน 100 ล้านเลยละกัน ล้อเล่นล้อเล่น เงินรางวัลก้อนโตรอบนี้ 1,680 บาท เฮ้ย ยังไงหมุนฟรีรอบนี้มันจะเข้าอีกวะเนี่ย หมื่นอาจจะถึงหรือเปล่าเนี่ย 9,300 ตอนนี้จ่ออยู่นานแล้วโอ้โหติดคอหอยเลยตอนเนี้ยไม่มาสักทีเฮ้ยเงียบไปเลยปะเนี่ย มาฟรีให้ได้ขิงเท่านั้นแหละ โอ้โห จริงปะเนี่ย โอ้โหทุกคน ฟรีในฟรีช็อตท้ายคือแบบ อะไรกันครับ หมื่นอยู่โอ้โห ใจหายหมดนึกว่าไม่แตกแล้วเอาหมานะเขียวแตกอยู่นะคู่กับวายช็อตเมื่อกี้โอ้โห เกือบจะไม่เข้าได้ฟรีมาอีกโหแตกมา 2,400 ทุกคน น่าอนาถใจ 11,800 บาทโอ้โห หมื่นกว่าบาทลุ้นจนเยี่ยวเหนียว มา หมุนสาวแล้ว bet ร้อยซะหน่อยมา ไหลปะเนี่ย โอ้ โอ้โหไหลสวยมากหน้าทองแตกต่อปะเนี่ยโอ้โหเรียบร้อย 3,225 บาท 3225เฮ้ยหน้าเขียวมันต้องจ่อแล้วบ้าช็อตเนี้ยยังไง เรียบร้อย 15,119 บาทโอ้โห ทำไมซื้อหวยไม่ถูกงี้บ้างวะ อ๋อเรียบร้อย โคตรปังช็อตเนี้ย 24,575 ไปต่ออย่าหยุดนะครับโอ้โหปรับ bet ดีกว่านะคะ น้องเหมือนจะไม่มาแล้วไม่ปังไม่ปุริเย่เลย เรียบร้อยช็อตนี้ ไหลเข้าสวยๆ จังหวะมันได้จริง โอ้โหหน้าเขียวแตกต่อ 8,640 บาทนี้นะ เฮ้ยทุกคนทะยานแสนเรียบร้อย 63,000 ช็อตเดียวเมื่อกี้โอ้โห มาดามว่าแบบตอนแรกว่าจะพอนะสักนิดสักหน่อยก็น่าจะพอ อันนี้ก็คือแบบ เรียกว่าสักนิดสักหน่อยปะเนี่ย อะ ทุกคน ไหลปะเนี่ยอ๋อไหลสวยมากจังหวะนี้ เอาดิ จะไปหยุดไหลที่ตรงไหน <laughs> ใครอยากเล่นตามมาดามนะมาดามปักหมุดลิงก์มาให้เรียบร้อยนะคะเป็นลิงก์แรกเลยมาดามกลัวจะมองไม่เห็นกันนะมาดามปักหมุดให้เป็นลิงก์แรกเลยไปเล่นตามมาดามกันได้จิ้มลิงก์เข้าไปนะคะมาดามปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยเด้อ 112,320 บาทเอามา โห สาธุ99คือของจริงมากกว่านี้ แตกแสนจนได้เรียบร้อยนะคะโอเคครับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ของมาดามริชอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้มาดามกันด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้มาดามทำคลิปออกมาเรื่อยๆด้วยเด้อส่วนใครเนี่ยกลัวมาดามอัปเดตคลิปแล้วจะพลาดคลิปจากทางช่องมาดามริชนะคะกดกระดิ่งไว้ด้วยละกันเด้อเวลามาดามอัปเดตคลิปน้องจะได้แจ้งเตือนนะจ๊ะวันนี้มาดามขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในเกมถัดไปนะคะบ๊ายบายจ้า